ทำเอาแฟนๆ เซอร์ไพรส์กันครั้งใหญ่สำหรับคุณแม่ลูกดกคนสวยกุญแจซอล ป่านทอทอง อดีตนางเอกชื่อดัง ที่ตั้งแต่ตัดสินใจออกจากวงการบันเทิง ไปใช้ชีวิตครอบครัวกับสามีนักบิน กัปตันณัฏฐ์ ฌณัฏฐ์ เลิศพัฒนาไทย ก็ได้กลายเป็นคุณแม่ฟูลไทม์เต็มตัว เลี้ยงลูกด้วยตัวเองแบบอบอุ่นและน่ารักที่สุด และล่าสุด เจ้าตัวออกมาประกาศข่าวดีให้แฟนๆ ได้เฮกันอีกครั้ง เมื่อเธอได้คลอดลูกชายคนที่ ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่มสมาชิกใหม่ให้ครอบครัวเลิศพัฒนาไทยอย่างเป็นทางการ โดยคุณแม่กุญแจซอลได้เผยภาพแรกสุดอบอุ่นของลูกชายคนเล็ก พร้อมแนะนำตัว น้องแอโร หรือเด็กชายแดนดินเลิศพัฒนาไทยให้แฟนๆ ได้หลงรักตั้งแต่แรกเห็น ความน่ารักแบบจ้ำม่ำแก้มยุ้ยน่าฟัดสุดๆ ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีไม่ขาดสาย คุณแม่ยังโพสต์ข้อความสุดน่ารักว่า คุณแม่ลูกห้าพร้อมเป็นแพนด้าแล้ววู้ จนแฟนๆ แอบแซวว่าบ้านนี้เป็นครอบครัวใหญ่อลังการสุดๆ ทีมข่าวบันเทิงสนุก ดอท คอม ขอร่วมแสดงความยินดีต้อนรับสมาชิกน้อยคนใหม่ น้องแอโร สู่โลกกว้างใบนี้ และส่งกำลังใจให้กุญแจซอลและครอบครัวเต็มๆ ให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน